สวีดัสสวัสดีครับผม NiKyTV และก็เพจนิกกี้กินไปทั่ว มื้อนี้ผมสิพามากิน ก้อยมะขามครับ ขามแช่อิ่มครับขามแช่อิ่มแลเม็ด อ่ามองไงคือมาซอยอันโปรโมทให้เมียครับเมียขายครับโปรโมชั่นเดือนตุลายังเหมือนเดิมนะครับ ถุงละร้อยสามสิบบาท สนใจก็ อ่า ซื้อได้ครับคอมเมนต์กันเข้ามาซื้อได้ เอาบลอสะเดี๋ยวเราไปก้อยกันเลย อันนี้คือพริกเกลือที่มาน้ำมันนะครับ พริกเกลือที่มาน้ำมันเนี่ยใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย นี่ บักนาวครับบักนาว หนึ่งเปียง มาเลยครับมาเลยก้อย ก้อยมะขามแช่อิ่มครับไร่เม็ดครับ โปรโมชั่นเดือนตุลาถุงละร้อยสามสิบเท่านั้นครับ เมื่อเดือนตุลานี่ก็ ขายถุงละร้อยห้าสิบคือเก่าแล้วครับ ก้อยครับ ผงนัว <laughs> ผงนัว พริกครับ อ่า ไม่ถึงโลครับพี่แปมอ่า เจ็ดเจ็ดร้อยกรัมครับ โปรโมชั่นเดือนตุลาครับอ่าถุงละร้อยสามสิบครับ ปกติร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมเอาไปให้ที่คลินิกได้นะครับพี่แปม อร่อยอร่อย confirm ครับ อ่าสวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ NiKyTV นะครับเด้อ ข้าวครัวครับข้าวครัวข้าวครัวครัวเองครับ นี่ ใส่ส่วนหนึ่งเลยครับ โอ้ผมลืมน้ำปลาเอ้าน้ำปลาต้อง ปาปริก้าครับปาปริก้าเพื่อเพิ่มความแซ่บครับ นี่ อร่อยปากลำบากตูดครับ คนกันมัน มาเลยครับเด้อ ก้อยมะขามแช่อิ่มครับ อือหือ สุดยอดครับกับแกล้ม กินเลนก็ดีกับแกล้มก็ดีครับ อือ หือ แซ่บแซ่บครับ เก็บมะเขือมากินกับผม โอ้มะเขือเน่า เขือปลอดสารพิษครับ เอาดีเพื่อนที่เขามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NiKyTV ช่องนิกกี้กินไปทั่วนะครับ ก้อยมะขามแช่อิ่มครับ อือหือ แซ่บครับเจ้านี่แซ่บ คอนเฟิร์ม อืม เก็บมะเขือมะเขือมะเขือเปราะพอมากินครับอยู่สวนนี่นะ อือหือ เป็นกำลังใจด้วยการกด แชร์นะครับ <laughs> จะขอบคุณมากครับผม อือหือ เดี๋ยวเติมน้ำจังหน่อยก่อน โอ้น้ำเย็นไหมแซ่บใช่ปะ อืม น้ำฟงจวกเลยครับ <laughs> กินน้ำเย็นแล้วก็น้ำเย็นตามครับ สวัสดีเพื่อนที่เขามาใหม่นะครับ ก้อยมะขามแช่อิ่มครับ ไล่เม็ดครับไล่เม็ด จ้าครับ อ่าพี่พี่ปอนอ่าน confirm ไหมนะครับพี่ปอนที่เบิ้งอยู่ confirm ไหมนะ <laughs> แซ่บครับแซ่บ โปรโมชั่นเดือนตุลาเท่านั้นครับถุงละร้อยสามสิบบาท บ่รวมค่าส่งนะครับเด้อ <laughs> ท่านผู้ใดอยากให้ส่งอะค่าส่งต่างหากเด้อ ให้ซื้อหลายก็ส่งให้ฟรีครับ ก้อยมะขามแช่อิ่ม ไร้เม็ดครับ ผมไปเก็บหมึก ไปเก็บมะเขือมากินพร้อม จักมันสิเข้ากันมั้งบุมะเขือเปราะ อืมเข้ากันอยู่ ไม่หอดหนอนครับ มะเขือปลอดสารพิษครับ สวัสดีพี่อ้อยครับสวัสดีพี่อ้อยครับ <laughs> โอ้เพื่อนติ๊กเป็นห่วงครับสบายครับสบายครับ ถาดถาดแก้แล้วถาดแก้แล้ว กินน้ำเย็นซอยอยู่ เอาน้ำเย็นคมไหม น้ำเย็นขวดเขียวๆอ่ะ หอมข้าวคั่วครับ บ่เผ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว ผงปาปริก้าใส่อีกก่อนบ่เผ็ดเว้ย ผมว่ามันแซ่บน้ำผงปาปริก้านี่แหละผมมา ไงวะ ผงปาปริก้าโลตัส ข้าวคั่วอีก ข้าวคั่วนี่ก็หอมหอม <laughs> ข้าวคั่วนี่ผมมัน ซอยตะไคร้ ตะไคร้ครับใบมะกรูดแล้วก็คั่วใส่กับข้าวน้ำกันนะ เรามาตำน้ำกันโอ้หอมครับสูตรนี้เขาท่าได้ครับเด้อเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะ อือหือ หอมตะไคร้หอมใบมะกรูด ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับเด้อโปรโมชั่นเดือนตุลาเท่านั้นหนึ่งร้อยสามสิบบาท เบิ่งโอ้ขาวดีขนาดเลย เดี๋ยวเติมน้ำน้ำอีกหน่อยลองคอ นะครับเด้อสวนลำบานตาข้ามตันครับ เอาชีสครับชีส โอ้ ได้แก้วมาไหมครับ กินน้ำ กินน้ำได้กระแสบ น้ำมีฟองกระแสบ น้ำไม่มีฟองกระแสบ คอมเมนต์ทักทายกันนะครับ กินน้ำไม่รู้ไปไหนงี้หนางี้ตายกินตลอดเลยผมก็เลย อืม อืม กับแก้มย่างดีเลยครับ สวัสดีเพื่อนที่เขามาใหม่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนขี่สงสัย <laughs> นิกกี้กินไปทั่วครับ <coughs> หอมข้าวคั่วครับ มาเคี้ยนี่ลองไปเก็บมากินกับมึงนะครับว่ามันสิเข้ากันบ่ อืมน้ำฟองจวกเลย ผู้ใดสนใจก็อินบ็อกซ์เข้ามาได้เลยครับเด้อ มะขามแช่อิ่ม ไร้เม็ด สวัสดีครับพี่น้องมา มะขามแช่อิ่มครับไร้เม็ด แซ่บครับแซ่บเจ้านี่ confirm ครับแซ่บ เพีย ก้อยมะขามแช่อิ่มครับ อือหือ โอ้แสบท้องเลยครับ <laughs> ถุงหนึ่งสิกินหมดผู้เดียวอีหลีตัวผมเนี่ย ถุงใหญ่ๆจังสิครับโปรโมชั่นเดือนตุลา ร้อยสามสิบบาทเท่านั้นครับ หมดเขต สิ้นตุลานี้ ชาอดหมดนะครับเด้อ เอามากินรีวิวจนสิหมดก่อนแล้วครับมันแซ่บนี่ยังไงเนาะมันแซ่บนะ ว่าอยากแซ่บนั่นก็ สั่งเข้ามาเลยนะครับแล้วทาง inbox หรือเป็นคอมเมนต์เข้ามากันได้ครับ อือ อือ เผ็ด อ่า เผ็ดครับพี่น้องเผ็ด ปาปริก้าเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ผงปาปริก้าเริ่มออกฤทธิ์แล้ว ตอนน้ำเย็นผู้ใหญ่มา ผมก็ลืมถามผู้เฒ่าเพิ่นว่าเงินกฐินนั่นเมื่อวานเมื่อก่อนได้ ยอดหลายปานใด แห่กฐินม่วนกุ๊บครับ มาเลยครับเด้อ กินก้อยมะขามแช่อิ่ม สวัสดีเพื่อนที่เขามาใหม่ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเลยเด้อ เสียงฮาเหรียญหน้าครับทั้งหลัง แซ่บครับพี่น้อง แนวสีกัน หอมหมักเน่าครับ เน่ากับแซ่บพ่อหมักเน่าครับ เดี๋ยวกินแต่หมักเน่านะ อืม เน่ายังคือสมแต่วะ <laughs> อืม อืมสุดยอด ลุงเสียมาหลายๆหน่วยกับพอดีหมักเน่าเนาะ แซ่บเลยหมักเน่า ผู้ใดอยากกินน้ำก็สั่งเข้ามาเลยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สวัสดีเพื่อนที่เขามาใหม่ครับผม โอ้โอ้ไหลเฮีย ก้อยมะขามแช่อิ่มแช่อิ่มครับ อืม แซ่บครับสุดยอดเลย สบายปากลำบากตูดแท้ละผมมือแรงเนี่ย เบิ่งครับถุงหนึ่งนะบ่แม่นหน่อยๆนะ ถุงหนึ่งบ่แม่นหน่อยๆนะครับกินจนสิหมดแล้วครับกินผู้เดียวเลย บอกแล้วครับว่ามันแซ่บครับมันแซ่บเห็นอะไรมันแซ่บอ่ะ เติมอีกจักหน่อยกัน กินน้ำเย็นซื่อๆผมก็วิ่นแล้วเนี่ย อ่า เด้อไผ่ชนแก้วมาเด้อมาเด้อ ได้ที่แล้วเด้อกินไปกินมาเนี่ย ขามแช่อิ่มไรเม็ดครับผม นี่คุยเอาน้ำจิ้มมาเลยนะ อืมเยี่ยม อืม พินเบอร์ระดับสิบครับ สวัสดีเพื่อนที่เขามาใหม่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สุดยอดสุดยอด อือหือ สวัสดีพี่ที่เขามาใหม่ทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเด้อ มะขามแช่อิ่มครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ ก้อยมะขามแช่อิ่ม โปรเดือนตุลาถุงละร้อยสามสิบบาทครับ ผู้โดยสารเหมือนก่อนเด้อ โอ้แสบท้องแล้วพี่น้องไง <laughs> โอ้แบตจะสิเหมือนพ่อแบต อ่ะเครื่องทางแล้วล่ะไกลเครื่องทางละ ตุ้ยเอาน้ำมันครับ มักตะเขาครัวเนี่ยนะโอ้ยหอมขนาดเลย สุดยอด เบิ่ง ไล่เม็ดครับ สุดยอด แกะให้เบิ่งเลยสวยๆ ไล่เม็ด รอดนี้เขาท่าครับ ไล่เม็ด ต้องนำราคาถูกก็เก่าครับเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นให้ผมจัดให้ สำหรับ เอฟ ซี สองผมเลย แล้วก็ลูกค้าเดิม ลูกค้าเดิมลูกค้าไม่ก็จัดให้โปรโมชั่นพิเศษครับ จากปกติร้อยห้าสิบเด้อ ไหนไปไหนเพื่อนๆเห็นปะ หอมหน้าบักเน่า โอ้อิ่มพี่น้องเอ้ย บ่ไหว แสบท้องครับพ้องกัน แต่ก็แสบครับแสบ อ่าผู้ใดอยากแสบ คือผมก็ ทักคำว่าได้ครับหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ก็ได้ จะส่งฟรีครับอ่าในกลุ่มเพราะว่าได้หันพื้นที่ต่างจังหวัดก็ขอคิดค่าส่งตามจริงครับ แซ่บ อี พี นี้แซ่บ แซ่บแซ่บน้ำกัน โปรโมชั่นก็ร้อยสามสิบนะครับเด้อสิ้นเดือนตุลา ฝากไว้น้ำครับมะขามแช่อิ่ม เดี๋ยวไรนี่ผมก็ขอจบอ่าไล่ซ้ำนี่เดี๋ยวเจอ เจอกันไล่นะเราผมจะพากินหยังก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆครับ อ่าผมก็สิ ไล่สู้กินมีหยังดีๆผมก็สิมากินโชว์อย่างนี้แล้วอยากกินน้ำกันเดี๋ยวเจอกันไล่นะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ